ตเตอรี่แตกนะครับ อยากมาปะนะครับ หรือว่าอยากได้คำปรึกษาเอาไปปะเองร้านเราปะให้นะครับ ถ้าปะได้ก็ปะให้นะครับ ไม่แพงครับ
ทำอะไรอ่ะ
ปะแบตเตอรี่ครับเดี๋ยวมาดูกันครับปะแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีสายสายเชื่อมนะครับของแบตเตอรี่แล้วก็หัวเป่าลมร้อน มาเป่าลงที่รอยรั่วนะครับ อันนี้รอยปะเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับ ลูกแรก ประมาณนี้ อันนี้ลูกที่สอง ในกรณีมันแตกเยอะๆนะ มันเอาไปใช้ไม่ได้หรอกในรถยนต์น่ะ แต่ว่าเราสามารถเอาไปใช้ใช้งานในโซลาร์เซลล์ได้แน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่อยากปะแบตเตอรี่นะครับ หรือว่ามีแบตเตอรี่แตกนะครับเอ่ออยากมาปะนะครับ หรือว่าอยากได้คำปรึกษาเอาไปปะเองนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านเราของเรานะครับ ร้านเราปะให้นะครับ ถ้าปะได้ก็ปะให้นะครับ ไม่แพงครับ ก็ขอฝากร้านสอแบตเตอรี่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ร้านอยู่ติดกับศาลเยาวชนนะครับครับ ปักหมุดที่สอแบตเตอรี่โคราชนะครับ จะเจอร้านเราในทันทีนะครับ ขอบคุณ